I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion.
Khanthep เว็บซื้อขาย ID เกม เติมเกมออนไลน์ รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมเกมออนไลน์ item code ID เกมออนไลน์ และบริการเติมเกม มีส่วนลดที่ถูกที่สุด สะดวกคุ้มค่า ราคาย่อมเยา ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ทูเลนกันนะครับทุกคน ทูเลนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะครับที่แบก rank ได้ค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งป่าหรือว่าตำแหน่ง mid lane นะครับผมเพราะว่า skill ของทูเลนเนี่ยค่อนข้างแรงทุก skill นะครับผมแล้วทูเลนเนี่ยมันมีความสามารถในการไหลได้นะครับผมถ้าเกิดมีตัวจะตายแล้วทูเลนมันมา jam fight แล้วมันสามารถไหลได้เนี่ยคือมันต้องมีตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตายมาอย่างแน่นอนนะครับผมคือมันก็เลยแบบเป็นหนึ่งตัวที่แบก rank ได้ค่อนข้างดีนะครับผมและนี่ก็จะเป็นเซตไอเทมรูนพลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับเซตไอเทมเนี่ยสำหรับ Boomstick ในชิ้นที่2เนี่ยคือถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี tank หรือ fighter เกิน 3 ตัวขึ้นไปเนี่ยให้ใช้เป็น Agony นะครับผมแต่ถ้าแบบแท้งแบบไม่ถึง 3 ตัวแบบตัวหนึ่ง2ตัวใช้เป็น Boomstick เหมือนเดิมได้เลยนะครับผมถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับไว้ที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำไปทางการเล่นทูเลน mid lane นะครับผมแล้วก็จะมาสอนการเดินเกมด้วยนะครับแล้วก็จังหวะไหนควรเล่นยังไงอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดเกมเนี่ยเดี๋ยวรอดูเป็นในตัวเกมนะครับผมว่าผมจะเจออะไรในเกมนี้บ้างนะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยทูเลนเนี่ยผมจะอัพเป็น skill 2มาก่อนนะครับ skill 2นำเลยนะถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มี roam มาช่วยเคลียร์ผมก็จะใช้ skill 2เคลียร์ไปเลยจะยอมเจ็บหน่อยนะครับแต่ว่าต้องการเคลียร์เร็วนะครับผมเตลเซียนก็ต้องทำเราเจ็บอยู่แล้วนะครับแต่เราก็ต้องทำให้เขาเจ็บด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเวล2นะเรียบร้อยครับผมเขาก็เจ็บเหมือนกันนะครับผมกด Recovery ก็ถือว่า trade กันไปนะครับผมก็ถือว่าได้สู้นะครับแต่ผมได้เคลียร์ก่อนเดินก่อนนะครับเขาจะไม่กล้าเดินมาล่างเพราะว่าผมเดินมาแล้วเห็นปะเขาจะเลือกเดินไปทางบนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเดินมาล่างเนี่ยเขาไม่รู้ว่าผมอยู่พุ่มไหนนะเขามีโอกาสตายได้นะครับเวล2เนี่ยถ้าเกิดเดินเข้าพุ่มมาโดนtulenฆ่าได้นะครับผมแล้วเรามี flicker ตามอีกนะครับ damage ทูเลนเนี่ยค่อนข้างพออยู่แล้วเนาะไอริเดินมาเคลียร์ wave กลางนะครับรวมกับไฮยาเตะเดินมาด้วยเท่ากับว่า mage เขาเนี่ยจะไม่ได้ wave กลางแต่อาจจะได้ wave บนแทนนะครับไฮยาเตะต้องการกดดันต่อโอ้โหผมว่าแล้วกดดันต่อนี่ต้องมีคนมาสวยดิกิลเดอร์อย่างนี้คือเจ็บนะอย่างนี้คือเจ็บไปละโอเคถือว่าไฮยาเตะเนี่ยอาจจะไม่ได้ creep ล่างนะครับเพราะว่าไวโอเนี่ยน่าจะเคลียร์แล้วก็ดัน creep เข้าป้อมแล้วเดี๋ยวป้อมก็อาจจะเคลียร์ creep นะครับตอนนี้ผมต้องขึ้นไปบนนะครับผม ถ้าผมได้เตลเซียนนี่ก็แจ่มแต่ผมว่าผมไม่ไปดีกว่าเพราะว่ามันค่อนข้างไกลนะครับผมมาเร่งเอาเวล4ตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าไม่มีคนดูดผมเลยนะถ้าเกิดผมเวล4เร็วผมก็จะเดิน gank ได้เร็วนะครับผม เนี่ยตูเลนค่อนข้างเคลียร์ง่ายเนาะอ้าวเจอไอริว่ะผมสู้ได้แล้วเนี่ยไอริไม่เวล4นะ1ไป ulti ตายนะครับผมโอเคตูเลนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่เคลียร์ creep เร็วนะครับใช้1ใช้2แต่ตอนนี้หลบหอกโอ้โหเขายังหลบไม่ทัน สู้ได้นะ โอเคได้อยู่นะครับผม double kill ไปอยู่ๆก็มีคนมาเสิร์ฟนะครับผม <laughs> ดีอยู่เหมือนกันไม่ต้องเดินไปไหนนะก็มีคนมาให้ฆ่าเอง เห็นป่ะ damage ของตูเลนต้นเกมมันค่อนข้างที่จะแรงนะครับผม มาทำไมอะ ผมปลดโล่เขาก่อนนะเผื่อจะฆ่าได้เล่นไป ชาร์จไป โอ้ไม่พอว่ะขาดนิดนึงว่ะแต่ผมไม่กล้าเล่นแล้วนะ เนี่ยถ้าเกิดเลือดผมเต็มผมฆ่าได้นะครับผมกล้าเล่นเลย damage เวล4ของตูเลนค่อนข้างจัดจ้านนะครับผมพอๆกับซาต้าเลยนะครับ เตลเซียนสู้เรายากนะครับเพราะว่า เรามีกระโดดนะแล้วเราก็มีไฟฟ้าในการปลดโล่เขานะครับผมก็สู้เราค่อนข้างยากนะครับเนี่ยผมจะเอาไฟฟ้าช็อตวิ่งหนึ่งทีนะครับผมก็แลกกันไปผมช็อต400แต่เขาระเบิดมาแค่300นะ เอาได้นะเนี่ยเต็มๆนะครับโดน skill หนึ่งเลยเต็มๆกลับไป ulti โอ้โหมีคนมาถ้าไฮเตะไม่มาผมน่าจะไม่ตายนะ ประมาทไปหน่อย เรารีบเดินมาเติมล่างนะครับเรามี ulti นะครับมีครบผมต้อง flicker เข้าป่านะไม่งั้นไม่น่าทันนะทุกคน โอเคได้อยู่นะครับเป๊ะเรียบร้อย ไฮเตะได้นะ รอ skill หนึ่งรอ ulti ผมนิดนึง skill ของทูเลนนะครับผมถ้าเกิด ulti เนี่ยถ้าเกิดฆ่าได้หรือ assist ได้เนี่ย มันจะลด cooldown ไปค่อนข้างเยอะนะครับเวลแรกเนี่ยลดไปเหลือประมาณ7วิได้เลยนะครับแต่เวลสุดท้ายเนี่ยคือ ลดไปเหลือประมาณ3วินะครับผม3วิยิง3วิยิงถ้าเกิด assist ได้หรือฆ่าได้นะครับผม ทำไมอะ มาดิเรียบร้อยนะเล่นเงี้ยเรียบร้อย ห้าวไปหน่อยนะคือยังแช่ผมไม่โดนแต่แบบเล่นห้าวไปหน่อยนะเตลเซียนอะผมว่าอารมณ์แบบนี้คือน่าจะหัวร้อนนะครับผมคือแบบ น่าจะรำคาญผมอยู่เพราะว่าเดินไหนไม่ได้เลยแบบโดนผมกักตลอดเลยนะสำหรับตัวเตลเซียนนะ mage ฝั่งตรงข้ามคือเตลเซียนมันตัวแพ้ทางทูเลนอยู่แล้วนะครับผม หลบดาวกระจายดีนะครับเขาอาจจะใช้ ulti ได้นะ แต่เราก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราใช้สายฟ้าเข้าไปต่ออีกหนึ่งทีนะครับผม ปึ๊ดเรียบร้อยนะครับ ซิลซ้อนอยู่นะเล่นได้อุ้ยแต่สลิมมา เฮ้ยออกก่อน เฮ้ยไอ ulti ได้นะ ไอ้มันยิงแรงจัดเลยว่ะอู้ช็อตนี้ผมประมาทจัดเลยแบบให้มันยิงฟรีนะ ซิลเราเอาได้ปะ โอเครอด โอเค ผมต้องมีสตินิดนึงละผมเหมือนว่าผมเล่นแบบประมาทไปอะ ประมาทเยอะเลยนะครับผมเล่นโยนเยอะอยู่นะครับผมแบบเห็นว่ามันฆ่าได้แล้วมันได้ใจนะแต่ช็อตนี้ได้อยู่ มาดิเรียบร้อย <laughs> เตลเซียนอะโดนผมรัวๆเพราะว่าเตลเซียนมันตัวแพ้ทางอยู่แล้วอะถ้าเกิด roam ไม่มาเดินพาคือไม่มาพาไอเตลเซียนเดินอะเตลเซียนมันมาฝืนเคลียร์ creep อย่างนี้ไม่ได้นะครับผมถ้าเกิดฝืนเคลียร์ creep เนี่ยยังไงก็โดนผมนะ เพราะว่าผมก็จะเข้าไปเล่นเลยนะครับผมเพราะว่าผมรู้ว่าผมฆ่าได้นะครับ มีอีกทางหนึ่งนะครับผม roam ต้องมาช่วยเตลเซียนเคลียร์ creep นะครับแล้วก็พาเตลเซียนเดินนะครับถ้าเกิดเตลเซียนอยากเคลียร์ creep กลางนะครับในสถานการณ์แบบนี้นะครับผม อีกรูปแบบหนึ่งคือเตลเซียนไม่ต้องรับ wave กลางนะครับปล่อยให้สลิมฟาร์มแล้วก็เตลเซียนไปเล่นล่างนะ เตลเซียนมีหน้ามันอยู่ด้วยกันผมว่ามัน god กว่านี้นะดีกว่ามาเดินแยกเล่นคนเดียวนะครับผม เรามาปิดล่างปึ๊บ เอา ผมกด skill 1 auto นะมันเลยไปอย่างนั้นนะครับปกติแล้วมันจะต้องใส่ไฮยาเตะนะครับแต่สงสัยไอ้มีหน้ามันเลือดน้อยนะเอ้ยเราซูมได้นะ โบ๊ะโอ้ ไม่ตายว่ะแต่ไวโอเรายิงหมดนะครับผม สวยอยู่นะ เนี่ยเล่นตูเลนก็พยายามมาเติม fight บ่อยๆนะครับพยายามมาเติมเกมแต่ ผมเสียกลางว่ะไม่มีคนการกลางว่ะทุกคน ก็ไม่คุ้มอยู่นะถ้าเกิดเสียป้อมกลางเร็วเนี่ยคือพื้นที่เล่น ของเราเนี่ยมันจะน้อยลงนะครับสำหรับตัวกลางแม่น้ำนะครับผมมันจะคุมกลางแม่น้ำยากนะครับแล้วที่นี่คือเกมจะเสียเปรียบนะถ้าเกิดเสียป้อมกลางไปเนี่ยคือป่าก็มีโอกาสโดนเวทนะครับเห็นปะตอนนี้คือศัตรูเวทบูเราไปแล้วนะครับผมไปไม่ทันแล้วนะผมจะดัน creep กลางนะครับเผื่อมันจะได้ป้อมกลางนะครับผม โอ้โหไม่ได้เขามีคนมากันนะ โอเค เทคนิคการ poke ทูเลนเนี่ยก็เดินเข้าไปเอา1 poke แล้วก็2ออกก็ได้นะครับโอ้โหไฮยาเตะมันค่อนข้างเอาเยอะว่ะ คือเหมือนว่าเราเสียป้อมกลางทีเดียวคือโมเมนตัมเราเปลี่ยนเลยนะ เห็นปะคือมันเห็นผลมากๆเลยนะการเสียป้อมกลางเร็วอะ อย่างที่ผมบอกนะครับเล่น mage พยายาม อย่าเสียกลางนะครับถ้าเกิดเพื่อนไม่กันเนี่ยเราต้องการเองเราต้องยอมไม่เดินนะครับแต่นี่คือผมเดินนะครับแล้วแบบซิลตายพอดีไงซิลก็เลยแบบกันกลางไม่ได้ โอเคแต่ช็อตนี้ผมต้องค่อยๆเล่นนะครับผม เราเข้าสุดไม่ได้แล้วนะเพราะว่าแท้งเราตายไป2ตัวเลยนะครับผมมันเล่นสุดไม่ได้อะ โห ยากอยู่ ได้อยู่นะ โอเคได้ผมนึกว่าไฮยาเตะบัง เพื่อนเราเริ่มกดยอมแพ้แล้วว่ะ โหอะไรวะเนี่ยโคตรแรงเลย ผมเข้าไปแป๊บเดียวหายนะของเขาเยอะแล้วนะ ซิล โหไม่รอด โหทุกคนตอนนี้เกมเราเหมือนแบบมันดูไม่ดีเลยว่ะแต่ว่าเงินผมเยอะมากเลยนะ เงินผมเท่ากับไอรีฝั่งตรงข้ามอะ ไอรีฝั่งตรงข้ามแบบรวยจัดเลยว่ะ เขาเล่น offlane เนาะทุกคนมันต้องรวยอยู่แล้วอะ แบบ แล้วทาร่าสู้ไอริไม่ได้เฉยเลยปกติทาร่ามันน่าจะสู้ได้นะ ก็แค่หนีนะครับผมคือไม่ต้องสู้อะถ้าเกิดไอริมัน ulti หรืออะไรเงี้ยก็แค่เปิด ulti วิ่งหนีนะครับ ทาร่าคนนี้น่าจะแบบลองวิชานะครับผม แต่ปกติทาร่า off มันสู้ไอริได้นะถ้าผม ถ้าดูวัดกันที่สเกลอะแบบต้นเกมอะ ไอริมันตอนเนี้ยมันมาเลงจะจัดเลยว่ะทุกคนคือมันแบบมันโซ่หลุดไปแล้วอะมันข้างไปแล้วอะ คือใครจะเอามันลงวะตอนเนี้ยคือผมก็ไม่ไหวนะคือผม trade สู้กับไอริไม่ได้อะเนี่ยดูดิมัน โหมีหน้าก็ยืนค้ำสูงจัดตอนนี้เกมแบบ เล่นยากแล้วนะไม่มีพื้นที่ให้ผมเล่น แล้วผมก็ดันแบบไม่ได้แล้วด้วย tulen เกมตามก็แบบตอนนี้เกมเราตามนะก็ต้องเล่นแบบโป๊กโป๊กอะนะเล่นรอจังหวะนะครับเล่นให้เพื่อนเล่นนะ เนี่ยเข้าออกโอ้โหอย่างนี้ต้องยาวนะครับผมออกยาวๆซิลแล้วเข้าไปลำนะครับโอ้โหไม่ลดเลยเลือดโอ้โหสลิมแบบยิงรัวจะจัด โอ้โหหนักหนักจริง หนักจริงเลยช็อตนี้เฮ้ยไวโอ โอ้โห งานเกิด จริง เราต้องรีบเอา Staff of Nu อ่ะทุกคน เกมนี้นี่ผมว่าเราต้องเล่น poke อะเล่นเอากิลเดอร์ poke แล้วก็ผม poke skill 1แล้วก็ใช้ passive ต่อนะครับไวโอก็ poke skill เรื่อยๆนะแบบเข้าสุดอะยากนะครับผมถ้าเกิดอยู่รวมกันอะแต่ถ้าเกิดอยู่สลิมอยู่คนเดียวสลิมอยู่คนเดียวโอ้โหก็ยากอีกอะมันหนีได้อะสลิมกับไฮยาเตะอะ ต้อง poke อย่างเดียวถึงจะชนะเพื่อนเรากดยอมไม่พักเลยนะ แต่ผมไม่ยอมอะผมสู้อะ เอาได้นะ เก็บไปหนึ่ง ช็อตนี้น่าจะไหลไปได้นะ ulti ไปทาร่า เฮ้ยไฮยาเตะมา สวยไฮยาเตะคือโดนลำไปแล้วนะ รอดด้วยต้องรีบกลับนะครับผมเพราะว่าไอริดันล่างอยู่นะ ไวโอเราก็ไม่น่าจะการไหวด้วยผมรีบ warp แบบเร็วๆเลย อันนี้เป็นการ warp แบบเสี่ยงอยู่นะแต่แบบมันไม่น่าจะมีใครมาขาดผมนะเพราะว่าตายไป2ผมต้องรีบมาเอาไอริอะ flicker ไปเฮ้ย อุ้ย ฟัน3ทีผมแดนเลยโบ๊ะโบ๊ะ โห โซ่หลุดไปแล้วไอริ ได้ไหม โห คือเหมือนจะยาก เหมือนจะยากเลย ซิลออกมาเถอะเพื่อน ซิลเราเป็นลม เป็นลมหรือเปล่าเฮ้ยแต่ได้มีหน้าแต่ได้มีหน้าเชื่อผมว่าช็อตนี้ผมเล่นได้ โอ้โหมีหอกโอ้โหมีน้ำแข็งหลบตรงไหนก่อนดีแต่เพื่อนเราโดนไปแล้วเราปลดโล่ไปแล้วนะเราปลดโล่ไปแล้วเอาทาร่าเข้านะครับผม มีสิทธินะมีสิทธินะช็อตเนี้ยมีสิทธินะ ulti มา ulti ไป เอ้าไอต่ายมันกันไอต่ายมันกันออกมาดิอยากเล่นอ่ะอยากเล่นเหรอ เออมาดิ ผมแรงนะผมแรงนะเพราะว่าผมรวยนะครับผม ตอนนี้ผมว่าผมสามารถแบกเพื่อนผมได้ปะ แบกเพื่อนร่วมทีมผมได้ปะถ้าเกิด damage ผมขนาดนี้นะแต่แบบต้องให้เพื่อนเล่นให้อะต้องให้เพื่อนแบบยอมเสียสละให้ผมอะแล้วให้ผมแบบทำ damage เรื่อยๆอะ ไหวอยู่นะครับผมถ้าดูทรงนี้นะแต่ไอริเนี่ยคือต้องให้มันตายคนเดียวนะครับ <laughs> ถ้าเกิดไอริอยู่ก็ไม่ไหวอยู่ดีนะ ถ้าเป็นตัวอื่นนะคือไหวหมดเลยยกเว้นไอรินะครับไอรินี่เกินเบอร์จริง late มานี่แบบคือแบบโอ้โหไม่ไหวอะ มันฟันผม3ทีตายคือผมไม่เล่นด้วยหรอก <laughs> เกมนี้ตึงจัดเลยนะ12 นาทีนะครับผมฝั่งตรงข้ามเขาค่านำมากเลยนะ เอาวะทาร่าเล่นให้วะอย่างนี้เล่นได้แล้วเนี่ย มีหน้าเข้ามาแหลม เฮ้ยลำสดอย่างนี้เหรอเอาลำสดก็เรียบร้อยดิ โยนเหรอโยนมาก็จัดให้นะถ้าโยนมา โหไอริ ต้องกลับก่อนนะทุกคน ทาร่าเอาอะไรเนี่ยไอหนุ่มคนเนี้ย เฮ้ยไอเตลเซียนตัวนี้มันเดินแปลกๆกว่าทุกคนส่งเคาะไปไวโอ มันเดินอ้อมมาข้างหลังเลยแบบมันเห็นแบบเขาเลือดน้อยแล้วมันหิวจัดเลยว่ะไอเตลเซียนตัวเนี้ย ไอริอยู่แถวนี้นะครับผมต้องระวังนะไวโอติกละ เมื่อกี้นี้ผมเห็นจาก minimap ด้วยนะเนี่ยเปิดไป มันเอาอ่ะมันเอาเยอะด้วยว่ะมันเอาเยอะด้วยว่ะ คิวเดอร์ช้อนได้ไหม จับขาโอเคเรียบร้อย ได้อีกนะ skill ผมแรงมาก ปัง ไม่ตาย โอ้มีหน้ามาอีก เฮ้ยถ้าอย่างงี้คือโดนแล้วเนี่ยคือโดนแล้วเนี่ยคือเข้ามาทีละคนอย่างเงี้ย โอเคสวยดิทุกคน เล่นงี้ก็สวยดิ เหมือนโหแต่คลิปเราไม่ดันไม่ขึ้นเลยอะ คือไอริดันทางหนึ่งไฮยาเตะดันทางหนึ่งแบบสองตัวนี้แบบดันเก่งจริงๆนะเนี่ย เอาหายดิครับ โหโคตรแรงเลย ตายไปเลย เอาดิ เฮ้ย ดูดิ เห็น damage ผมปะ ผมก็โดดเข้าไปช็อตแล้ว ulti คือตายไปเลยนะครับผม เห็นปะ damage ตูเลนมันเวอร์มากเลยนะ กับพวก carry อ่ะช็อต ดูดิ อย่างนี้ตายนะ ผม flicker นะ flicker ตามรัวๆ อัง อ้าว ได้เรื่องครับผม เหลือไอริตัวเดียว จัดดิ เพื่อนรออะไรอ่ะ ulti เป้ง เอาเขาน่าจะเสียก่อเกิดนะครับ หรือไม่ก็เคียว ผมมองไม่ทัน มังกรว่ะทุกคน โอกาสเนี้ยไวโอ ไวโอไม่เอา ไวโอ มังกรเถอะเพื่อน โอกาสชนะเรามาแล้วนะ มา เราเอาได้นะเนี่ย มังกรอะ ไวโอ แทงแทนผมที อ๋อผมเดินเข้ามาโดนวากอีก รีบไปหน่อย โอ้โดนตบอีก โอ้ตายด้วย โอ้แทงเกิน โคตรสวย แต่เรายังมี buff อยู่นะ เพราะว่าเรา ตายก่อนแล้วค่อยมังกรค่อยตาย เฮ้ยอะไรเนี่ย กดแข็งดิ เอาเยอะ เอาเยอะเหรอ เอาเยอะเหรอ เอาเยอะเหรออุ้ยหนึ่งเป่าล่วงไปเลย เป่าที 3,000 กว่าเมื่อกี้นี้ หนึ่งแบบเป่าเต็มๆนะครับผม คือแบบมันโดน3ดอกเลยอะ เนี่ย tulen คือเล่นยังไงก็ได้นะครับให้มันเลี้ยง stack ได้อะให้มันมีไฟฟ้าแล้วก็ไฟฟ้าไปช็อตอะ เอาไฟฟ้าไปช็อตต่อแล้วแบบนิดนิดนิดหน่อยๆก็โดนเราฆ่าแล้วอะเนี่ยตอนนี้เรามี Thunderclap อยู่นะครับก็คือ passive นะ เนี่ยเดี๋ยวดูเอา passive ไปช็อตทีหนึ่งนะ ตึบเนี่ยตายไปแล้วนะครับผมเป็นลมไปเลยตัว passive เอาตามดิ เป็นลมไปเลย passive ช็อตเข้าไปเป็นลม เป็นลมลมพับ <laughs> มันแรงเกินอะ tulen อะมันแรงเกินอะ <laughs> ป้อมเพื่อนเอาให้ได้เราต้องจบให้ได้ว่ะเพื่อนผมเอานะผมมี ulti ผมมี ulti โป้ง เอ้าไม่โดนอ่ะโดนไอริเหรอ เฮ้ยจบเกมไปเพื่อน จบเกมได้ไหมโอเคสำหรับแนวทางการเล่นทูเลนก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม